ครับสวัสดีนะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ ช่วง ลมแรงๆอย่างนี้นะครับเรา ซักเสื้อผ้าเราตากผ้านะครับ ปัญหาที่เราพบก็คือนะครับ ผ้ามันไหล ผ้ามันไหลเข้ามาใส่กันนะครับ บางทีอาจทำให้เสื้อผ้าแห้งช้าได้วันนี้ผมมีวิธีการ นะครับ ทำไงเสื้อผ้ามันจะไม่ไหลมา ติดกันได้นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย ครับก่อนอื่นแล้วก็ผมก็จะมีท่อ พี วี ซี เก่าๆนะครับ ที่มันไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อ พี วีซี สี่หุนนะครับ สี่หุนหรือว่าครึ่งนิ้ว เดี๋ยวผมก็จะมาตัด นะครับ ตัดออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นก่อนนะครับ ก็ไม่ต้องยาวนะครับเดี๋ยวมันจะตัดยาก นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับเราก็จะตัด ก็ไม่ต้องตัดยาวมากนะครับนะตัดสั้นๆพอ ครับเราก็จะได้มาลักษณะนี้นะหลังจากนั้นเราก็จะผ่า ผ่าออกนะครับ อ่า อ่า ผ่าตัวนี้นะครับแล้วก็เว้นระยะห่างมามาสัก หนึ่งเซนนะครับหนึ่งเซน ก็ทำทุกตัวเลยทีนี้นะครับทำทุกตัวเลย ถ้าใครไม่มีอะไรจับก็ระวังให้ดีนะครับมือจะโดนมือ อ่าครับนี่ที่ผมตัดมาเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็มา ลบคมมันหน่อยหนึ่งนะครับเอาคีบเอาอะไรเศษเศษมันออกนะครับ ใช้ผมก็ใช้ใบเลื่อยหรือว่าใช้ตะไบก็ได้นะครับใช้ตะไบใช้กระดาษทรายก็ได้นะครับทำความสะดวกเลย อันนี้ ผมรับเป็นแบบนี้นะครับมันจะมันจะไอ้ลบคมง่ายนะครับนะ มันจะลบคีบลบพวกเศษง่าย นะ นะครับนี่ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูการใช้งานกันทำยังไงนะครับใช้งานยังไง ครับห่วงที่เราตัดมาเนาะเนี่ยเนี่ยพลาสติก พี วี ซี นี่แล้วก็ เอามาล็อกเข้านะครับ นะครับนะ นะครับเนี่ยมันก็จะกันผ้าได้นะครับไม่ให้ผ้าไหลไปไหนได้นะครับนะ ก็แล้วแต่เราจะใส่นะครับถ้ามัน อ่านะครับเนี่ย มันจะไม่ไหลไปไหนละนะครับ อ่านะครับก็ใส่ตามเหมาะสมเลย นะครับเนี่ยนะครับมันก็จะกั้นไม่ให้เสื้อผ้ามัน วิ่งไหลมารวมกันละนะครับอ่า ก็จะใส่หมดเลย นะครับ อ่าง่ายๆนะครับก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้า อ่ามีเศษท่อ พี วี ซี เก่าๆเหลืออยู่นะครับก็ลองทำใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นล็อกของมัน นะครับอ่า นะครับเราก็สามารถที่จะ ปรับรูดได้นะครับแกะออกได้อ่ะ แกะออกได้ นะครับมา แกะออกมาได้ ครับสำคัญคือตรง ตรงนี้ที่เราจะผ่านะครับที่เราจะผ่า อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้นะครับสำหรับการเราท่อ พี วี ซี เก่าๆมาใช้งานนะครับกับราวตากผ้านะครับอ่ะ ก็ฝากติดตามคลิปช่องบ้านและสวนเจริญพรด้วยนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะหาสาระดีๆมาฝากนะครับ อ่ะโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวที่เหลือผมก็จะไปทำให้แม่บ้านผมต่อไปนะครับ อ่ะคลิปนี้ขอจบเพียงนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ